ชื่อนกค่ะจากจังหวัดลำปางค่ะก็ปีที่แล้วเนาะก็ประมาณเจ็ดแปดเดือนแล้วค่ะแต่ว่าที่เห็นเนี่ยก็คือว่าค่อนข้างดีขึ้นเยอะแบบแต่ว่าตอนที่ตัวเองใช้เนี่ยคือสามเดือนนะคะหน้าก็ประมาณนี้แล้วนะคะก็ผลลัพธ์เกิดภายในสามเดือนหน้าไม่เข้ารูปหน้าเป็นเหลี่ยมอะไรเงี้ยพอเขามาชวนวันนั้นก็คือหน้าเขาดูเขาผิวเขาละเอียดขึ้นคือมันเปลี่ยนแปลงกระจ่างใสขึ้นนะคะ ็เลยเปิดใจอยากจะลองใช้เพราะว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องสิวเยอะตอนที่เป็นสิวเครียดไหมครับเครียดครับไม่กล้าออกไปไหนอะอค่ะก็ไไอยู่แต่ร้านนะคะพอดีทําร้านอินเทอร์เน็ตอยู่ที่จังหวัดลำปางน,นะคะก็นั่งเฝ้าร้านอย่างเดียวไม่กล้าไปไหนอะค่ะเวลาเราไปคุยทุรลาก,กับใครเนี่ยหรือเข้ามานั่งจ้องหน้าเราเรารู้สึกยังไงบ้างครับเ<ก>มื่อกก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ,งๆนะคะค,คือคุยกันแทนที่จะมองมองหน้าเราแต่มอง เม็ดสิวที่มันอักเสบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกแบบไม่ค่อยอยากไปทานข้าวกับใครค่ะรู้สึกกลัวเขาจะทานไม่ลงแล้วตอนนี้มั่นใจกับผรีพันธุ์มากน้อยขนาดไหนก็มั่นใจมากมากถึงมากที่สุดเลยค่ะเพราะว่า,วาใครๆก็ทาว่าใช่เราหรือเปล่าอะไรเย่างเหมือนเหมือนเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยค่ะทั้งรูปหน้าทั้งความยกระชับผิวที่มันละเอียดเรียบเยนเียนขึ้น,นะคะแล้วก็ริ้วรอยแผลเป็นด้านเนี้ยค่ะที่เห็นจากรูปบีฟอร์นะคะคือตรงนี้เลยที่เป็นแผลนูนมๆนะคะ หายไปหมดเลยแต่คนเข้าใจว่าเอ้ไปเลเซอร์มาด้วยหรือเปล่าไปหาหมอมาด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ต้องขอบอกตามตรงเลยว่าเป็นคนที่ไม่เคยเข้าคลินิกใ <c oughs> ดๆทั้งสิ้นเลยนะคะเมื่อก่อนก็ปล่อยเป็นอย่างนั้นละค่ะแต่พอมาเจอลูมินเนสแล้วมันทําให้ดีขึ้นก็เลยใช้ต่อเนื่องมาทุกวันนี้ค่ะเผิวๆทายังไงครับวิธีการทาอ่าก็ใช้เซรั่มนะคะใช้เซรั่มปรับสภาพผิวประมาณแค่ถึงสิวันแรกนะคะให้สิวที่มันอักเสบมันหายไปก่อน คือจะยังไม่บำรุงในช่วงแรกนะคะก็คือใช้เซรั่มบำบัดทําให้เซลล์มันแข็งแรงทําให้ไอที่อักเสบมันหายนะคะพอใช้เซรั่มเสร็จแล้วเนี่ยอาการอักเสบมันเริ่มหายไปเนี่ยเราก็เริ่มใช้ตัวไนรีแพนะ์ก่อนนอนหลังจากลงเซรั่มนะคะแล้วก็ตอนเช้าก็ทากันแดดนะะหลังจากลงเซรั่มคือเซรั่มจะใช้หลังล้างหน้าทุกครั้งเลยค่ะเป็นเบสิกเลย